กรรมของเวรค่ะกรรมของเวร นึกว่าน้ำยาซักผ้า <laughs> หมดซองเลยค่ะ น้ำยาถูพื้นฉัน ปั่นผ้าไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย อะไรกันเนี่ย หมดกัน เบอร์จริงๆเลย ทุกวันนี้ ต้องล้างกี่น้ำเนี่ย ฟองดีซะด้วย ก็เอะใจเอ๊ะทำไมฟองดีจัง แก่แล้วแก่เลย <laughs> เอาน้ำยาสูบพื้นมาซักผ้าซะแล้วคุณผู้ชม ทำความสะอาดพื้น <laughs> นะคะ สปาคลีนนะคะ โอ้ย อืม ดีจริงๆ